เปิดหาตัวละครใหม่ Bun and Bunsel มาลองดูกันว่าจะโดนขนาดไหน ในตู้เรียก Pick Up สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับตู้ Pick Up Bun and Bunsel ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากเปิดหา ก็ไปตามล่าหาโค้ดในเทศกาลขอบคุณวันปีใหม่ ซึ่งเราก็จะได้รับโค้ดจากสถานที่ต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ แล้วมาทำการกรอกโค้ด อันนี้จะได้รับใบเลือก เราสามารถมาเลือกตัวละครใหม่ได้ Bun and Bunsel หรือจะเลือกตัวละครอื่นๆ ที่มีณปัจจุบันได้เหมือนกัน เก็บไว้เลือกตัวละครในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากรอกรอกโค้ดก็มาจัดมาเปิดกันสำหรับพื้นฐาน Bun and Bunsel เนี่ยเป็นตัวสาย PVP จะดีแบบมากๆเลย ด้วยความที่ว่าสกิลที่ 2 เป็นสกิลเดี่ยวและมี damage ที่แรงแบบมากๆ มีผลสำเร็จโทษเหมือนพลาย C6 เนี่ยเมื่อกำจัดศัตรูได้ก็จะคืนชีพพันธมิตรนะครับให้ได้อีกด้วยโกงมาก และตัวเขายังมีคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดถึง 2 รอบเมื่ออำนาจทำงาน ตอนเริ่ม 1 ครั้ง ตอนอำนาจทำงานอีก 1 ครั้ง ถ้าใครเล่นทีมสายกายภาพอยู่แล้วก็เปิดไปเลย C6 นะครับคุ้มค่าแน่นอน เป็นตัวที่เคลียร์ได้หลายทีมแบบมากๆ โดยเฉพาะ Void Shield เพราะเขาโจมตีหลายฮิตนะครับงั้นก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงดูกันนะครับ ว่าผมจะเกลือไหมจัดไปครับผม
ขอให้ฝันเป็นจริง
ครั้งแรกก่อนเลย เสียงไม่มา เจอหน้าโคอี้ไม่บ่อยแล้วกัน ซึบ รอบแรก ตั๋วแดงไม่รุ้ง ซึบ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  การ์ดแดง3ใบนะครับ
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
มีซ่อนไหม ไม่มี รู้เรื่องครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบข้ามเลยแล้วกันนะครับ ใกล้การันตีอีก53ครั้ง สำหรับการันตี100นะ ไปครับ รอบที่2ไหวไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่ข้ามคลาสซีแล้วกัน ไปต่อครับ ครั้งที่3เผื่อจะลุ้นว่ามีทรงมีเสียงด้วยหรือเปล่านะครับ ครั้งที่2ก็ยังเงียบฉี่เลยนะฮะ ตัวม่วงก็ยังไม่มา ไป อันนี้ใบเดียวด้วย ตัวม่วง1ไปอีกทีนะครับ ครั้งที่4โลที่40 ตึง รู้เรื่อง นิ่งสนิท เอ้า
ความลับทางการค้า
โอ้โหอลิส
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพ
ดุดเลด
แวะมาที่ร้านเราสิคะ พร้อมจัดเซตให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
รูดเลดอลิสนะครับ ก็ยังดียังไม่ถึง100ไปต่ออีกครับ บึ้ม มาไวๆหน่อย ขออย่างน้อยสัก C2 ก็กำลังดีนะครับ3ใบต้องมีสักใบแหละ นิ่งสนิท ไปต่ออีกที่หนึ่ง เสียงแบบบึงๆหน่อยสิล่ะ การ์ดขาวไปซะเลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่ออีกทีหนึ่งจึ้ม จะออกก่อนการันตีไหม การ์ดแดงนะครับ ไม่มีลุง skip เข้าไป sniper ซะด้วย ไปต่ออีกทีหนึ่ง มา อย่าบอกว่าตัวแรกก็โดนการันตีซะแล้ว <laughs> ดูการ์ดขาวอีกแล้วนะครับ ตัวสีดาวยังออกยากอะมา ตัวนี้จะโดนกี่รูบี้ ตัวแดงนะครับ1ใบ นี่โดนไป 9,000 แล้วนะครับ ยังไม่ออกตัวละครเลย ไปอีกทีหนึ่ง โรที่100 10,000 รูบี้ ตัวแดงมา2ไปครับ อีกทีหนึ่ง ออกตอนไหนครับเนี่ย เสียงไม่มาเลย ไปต่อ ออกสักทีนะครับ เสียงมาสัก2ตัวไหมล่ะ3ตัวก็ยังดีนะครับ10ไม่ต้องลุ้นเยอะ เพราะมันการันตี
แสดงพลังของพวกเราแล้ว
ดูฉากการ เปิดตัวของเขา
หมดเวลาสนุกแล้วชัยชนะเป็นของพวกเรา
บันแอนด์มาเซล ของดี เนี่ยแหละครับ โดนไปประมาณ 12,000 รูบี้นะครับ ตัวแรก มาลุ้นกันต่อนะครับ เปิดเข้าไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
10ที จะมีมาอีกไหม จะพอ C2 หรือเปล่า หรือ C2 จะโดนเท่าไหร่ ตึบ ตัวแดง3ครับ แล้วก็เปิดไปอีก10ที ตัวแดงตัวแดงจึบ ใบเดียว ไปต่อครับ อันนี้น่าจะรอบที่150มีไหม
ข้าคนนี้คือจูพีไงล่ะคะ
150
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อไปครับ 160ทริง นิ่งสนิทเลย เห็นเขาเปิด 10-20 ทีนี้ก็มาแบบรัวมากเลยนะครับ
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
ไม่มีโมเมนต์แบบนั้นทีมกายเนาะไปอีก10ครับ ดึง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  นิ่งใช่ไหม3ใบซะด้วย
วิญญาณของเจ้า
ใบแดง3ใบ
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
ไปต่อครับโหลดที่180โหลดซะด้วยนะ โหลดแต่ก็เท่านั้น
ได้เวลากลับกันแล้ว
ตำนานยังยากเลย
นี้ค่อยกลับมาใหม่
อะไรครับนี่ ไปต่อครับ โลที่190 190 ปีบ โลที่200เสียงไม่มีมาลุ้นข้างในเอาแล้วกัน
ไปซ้อมมาใหม่นะ เจ้าหนูน้อย
แล้วก็210ไปครับ
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
210 ก็ไม่มี
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
รอบการันตีจะหลุดเลทไหม นี่ขนาดรอบการันตีนะครับยังไม่มีแบบ ให้ลุ้นสักเท่าไหร่เลยมั้งเนี่ย
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
โรการันตี จัดไปครับ ตำนานธรรมดา โคตรหยาบสารสเลอร์ ไปต่อ ปล่อยแบบรัวๆ อีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะ240แล้วก็250มา โอ้เขาเอาสุดจริงนะ ไปต่ออีก10 260ม่วงยังไม่เห็นเลย270 27,000 รูบี้นะเนี่ย ใบเดียวซะด้วย
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
คาริน 290ครับ ดูแล้วน่าจะการันตีอะเรียกทรง โอ้ การันตีจริงๆ ไม่ต้องลุ้น หลุดเลทไม่พอการันตีอีกต่างหาก จริง เหลืออีก 17,000 รูบี้ เปิดไปต่อครับ พอหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ แคตตี้ไปอีกที อัศวินล้นคลัง เดี๋ยวไปเก็บอัศวินแป๊บ เปิดไปแล้ว 34,000 รูบี้หรือก็คือ340โลนะครับ ก็เปิดต่อ
ขอให้ฝันเป็นจริง
หนักอยู่นะ การันตีการันตียาวๆเลย350 360 370มา เสียงมาอยู่ 2-3 ตัวไป ต้องมาลุ้นอีก หลุดเลทเปล่า มีเม็ดครับ มีเม็ด โอเค C2 พอ
ได้เวลาแสดงพลังของพวกเราแล้ว
หนักหน่วง
หมดเวลาสนุกแล้ว
ใครเปิดสัก400โลแล้วได้ C6 อะผมว่าดีมาก น่าจะเล่นได้ยาวเลยครับสำหรับตัวนี้ ผมโดนไปทั้งหมดจาก 49,000 โดนไป370โลนะครับ หรือก็คือ 37,000 รูบี้ได้ C2 เป็นยังไงกันบ้าง ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆโดนกันเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้ตัวละครมาเราก็ยังทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะ นี่เลยครับ ก็ได้รับตั๋วแล้วก็หิน skill แต่ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน พอต้องมาทำการอัปเกรดไปก่อน เราก็จะปลดศักยภาพ แต่ผมข้ามขีดจำกัดไปเลย เพื่อเอามาทางโจมตีนะครับ C4 จะได้อัตรา critical นะ จะทำให้ค่า status ทำง่ายมากขึ้น แต่ความน่าสนใจแล้วก็คือ C6 นะครับ ค่อนข้างโหดแล้วก็ตอบโจทย์แบบมากๆ แน่นอนว่าเราต้องขึ้น C6 ก่อนนะครับ อันดับแรกปึ้มแล้วก็บวก 5 ให้เรียบร้อย แต่เลเวลยังไม่ทำการเก็บนะครับ มาทำการอัปเกรดขั้นสูงสุดด้วยตัวละคร 6 ดาวที่มีกดเข้าไปปึ้มมารับของจากตรงนี้เลยครับ เก็บตั๋วไว้รอตัวหน้าได้หิน skill และมาลุ้นอัปเกรด skill นะครับให้ลงตามที่เราต้องการ โดยลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การโจมตีพื้นฐานนะครับ โดยเฉพาะ skill 2 กับ passive งั้นก็ใช้หินแรกไปก่อนปึ้ม passive ไป passive นะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 พอเลย skill ที่ 2 โอเคนะครับ ผมไม่อัพต่อแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ถึงแม้ว่า skill 1จะได้ความแรงเพิ่มมากขึ้น แต่เดี๋ยวไปโดนโจมตีพื้นฐานนะครับ เอาหิน skill เก็บไว้อัพตัวละครอื่นก่อน part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ของดี